สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการยอดเชฟไทยทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อเดือนที่แล้วผมเชื่อว่าท่านผู้ชมได้เห็นผมเนี่ยได้ดำนาปลูกข้าวในเดือนสิงหาคมเขาเรียกว่าปลูกเดือนแม่นะครับเดือนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูกันนะครับว่า1เดือนผ่านมาที่เราดำมาแล้วเนี่ยนะครับผลผลิตของข้าวจะโตขนาดไหนต้นข้าวจะขยายความเจริญเติบโตยังไงเนี่ยเดี๋ยวตามผมไปดูนะครับพูดถึงข้าวแล้วเนี่ยผมก็มี1เมนูครับที่จะทำมาจากข้าวคือหมูปิ้งฝุ่นข้าวแล้วก็อีกหนึ่งเมนูก็เป็นหมูเหมือนกันนะครับที่เราจะไปทำในครัวกันก็เป็นหมูตุ๋นครับหมูปิ้งฝุ่นข้าวเนี่ยเราจะทำฝุ่นข้าวให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับว่าเราจะเอาข้าวแบบไหนควรจะเหมาะที่สุดที่จะมาทำฝุ่นข้าวแล้วเขาเป็นฝุ่นข้าวได้ยังไงติดตามชมกันดูนะครับว่าทั้งสองเมนูจะตื่นเต้นยังไงครับเดี๋ยวตามไปดูกันก่อนครับว่าข้าว โตขนาดไหนแล้วครับ1เดือนครับตามไปดูครับ ท่านผู้ชมครับข้างหลังผมนี่เป็นนาข้าวนะครับถ้าท่านผู้ชมติดตามรายการยอดเชฟไทยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะรู้ว่าเมื่อเดือนที่แล้วเราได้พาท่านผู้ชมมาดูวิธีการปลูกข้าวในนาของผมนะครับเดือนนี้ผมก็อยากจะพาท่านผู้ชมมาดูความเติบโตของข้าวที่เราปลูกได้1เดือนแล้วครับเนี่ยแหละครับก็สูงประมาณเกือบได้หัวเข่าแล้วนะครับเราให้มาดูการเติบโตแบบนี้แล้วก็จะคิดว่าเดือนหน้าที่จะเข้ามาในสวนอีกก็จะเห็นเขาโตขึ้นกว่านี้อีกนะครับเป็นเดือนๆกันไปนะครับท่านผู้ชมจะได้เห็นการเติบโตข้าวอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าข้าวนี่ คือข้าวของปีที่แล้วนะครับที่ผมเกี่ยวเมื่อเดือนธันวาปลายปีที่แล้วครับแล้วก็เก็บเอาไว้ในยุ้งก็จะเป็นกวงแบบนี้ครับ เวลาเราสีเนี่ยเราก็จะได้ข้าวซึ่งไว้ทานกับข้าวเนี่ยนะครับปกติเป็นข้าวหอมมะลิแดงแต่วันนี้ครับท่านผู้ชมครับผมมีหนึ่งเมนูนะครับนอกจากที่ข้าวจะเอาไปสีแล้วก็ทำเป็นข้าวเคียงกับข้าวแล้วเนี่ยครับเราก็เอาข้าวเราเนี่ยแบบนี้นะครับไปทำฝุ่นข้าวแล้วเราจะทำหมูปิ้งกับฝุ่นข้าวกันมันจะเป็นหน้าตายังไงเนี่ยตามมาดูนะครับในครัวครับ ท่านผู้ชมครับเมนูหลักของเราที่บอกเมื่อกี้กันว่าเรามีข้าวแล้วก็ทำฝุ่นข้าวกันเนี่ยท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นแบบนี้เป็นข้าวตอกเนี่ย ท่านไปซื้อจากตลาดก็ได้นะ <laughs> ง่ายจริงๆไปซื้อแบบนี้มาแล้วก็เอามาคั่วคั่วให้หอมเลยแล้วเราก็ เอามาใส่เครื่องปั่นแห้งปั่นให้เขาเป็นฝุ่นแบบนี้เลยเห็นไหมครับฝุ่นแบบนี้เนี่ยถ้าเราปั่นหยาบเนี่ยเราเอาไปทำเป็นข้าวตอกตั้งนะครับกวนกับกะทิแล้วก็เนื้อมะพร้าวน้ำตาลเนี่ยนะครับเสร็จแล้วก็ใส่ข้าวตอกที่ปั่นหยาบลงไปแล้วก็กวนแล้วปั้นเป็นลูกๆแล้วใช้ฝุ่นข้าวแบบนี้แหละครับแตะข้างนอกเขาเป็นฝุ่นเราเรียกว่าฝุ่นข้าวนะครับเอามาทำเป็นข้าวตอกตั้งแต่วันนี้เราจะใช้เป็นหมูนะครับหมูหมักให้เรียบร้อยแล้วก็ไปย่างแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็ทานกับฝุ่นข้าวแต่ว่าข้าวเนี่ยที่เราได้มาปีที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูว่าแต่นี่เป็นข้าวหอมมะลิแดงนะครับเม็ดข้าวจะเป็นสีแดงเดี๋ยวเราจะเอาเม็ดออกมาแล้วก็จะเอาไปใส่ในกระทะให้เขาแตกเป็น ฟูๆแบบนี้ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นว่ามันฟูแล้วหน้าตาเป็นยังไงเหมือนกันนะครับแล้วเราก็มา ใส่เครื่องปั่นแต่ว่าเรามาดูข้าวฟูกันก่อนผมก็จะเอาเม็ดข้าวนี่ออกจากรวงนะครับเดี๋ยวเราก็กลัวมันจะบาดมือ แต่ผมอยากจะนี่ <laughs> เดี๋ยวเราก็ใช้กระทะมาลองดูกัน ก็ทำเป็นแบบให้เขาฟูเหมือนข้าวตอก ที่เป่าก็อยากจะให้ ข้าวที่ไม่มีเมล็ด ออกไปก่อน แต่เดี๋ยวเราก็ค่อยๆใช้ไฟลุมๆไปเรื่อยๆจนความร้อนได้ที่เขาก็จะแตกออกมาจากเมล็ดข้าวครับ เขาเริ่มที่จะแตกตัวออกจากเปลือกแล้วนะครับแล้วก็มี พองเม็ดพองข้าวข้าวพองขาวๆออกมาจากเปลือกแล้วเดี๋ยวดูว่าเขาก็จะแตกมาเป็นพุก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 นี้ตลอดนะครับแต่ไฟแรงเกินไปเดี๋ยวก็จะ แต่ต้อง control ไฟหน่อย เอาละครับท่านผู้ชมครับเราได้ข้าวฟูเรียบร้อยแล้วนะในกระทะเดี๋ยวเราไปแยกข้าวฟูกับเปลือกข้าวกันแล้วเดี๋ยวมาทำฝุ่นข้าวกันครับ นั้นต้องมาเลือกเอาพอที่จะใช้ก่อนแล้วกัน ที่เหลือเราเก็บไว้ได้นะครับเผื่อที่เราจะต้องไปทำ ของหวานแล้วก็ของคาวอย่างอื่นได้อีกนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมเอาไปทำฝุ่นข้าวนะครับปั่นในเครื่อง โอเค นี่ครับ ฝุ่นข้าวเรียบร้อยเราปั่นแบบนี้ แล้วก็เก็บเอาไว้ได้เลยท่านผู้ชมครับเก็บไว้นานหรือว่าถ้าท่านผู้ชมทำเป็นข้าวตอกแล้วเก็บทั้งข้าวตอกไว้ก็ได้นะครับแล้วถึงเวลาเราก็มาคั่วข้าวตอกซะหน่อยแล้วก็ใส่ในเครื่องปั่นแล้วทำเป็นฝุ่นข้าวแบบนี้ส่วนมากโบราณแล้วเขาจะเอาข้าวแบบนี้ปั่นหยาบๆอย่างที่บอยท่านผู้ชมฟังไปแล้วนะครับว่าเราเอาหยาบๆมาทำเป็นข้าวตอกตั้งเป็นขนมอย่างหนึ่งนะครับส่วนวันนี้เราจะมาทำเป็นของคาวเนี่ยท่านผู้ชมติดตามดูครับว่าเราจะทำกันยังไงแล้วก็ได้อรรถรสของฝุ่นข้าวแบบไหนนะครับแต่ตอนนี้เราไปพักเรียกน้ำย่อยกับช่วงยอดร้านเด็ดกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมาดูกันครับว่าหมูปิ้งฝุ่นข้าวผมเป็นยังไงครับ ช่วงยอดร้านเด็ดสนับสนุนโดยซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ใส่ใจคนที่คุณรักตลอดไป
ไก่ย่างถูกเผา เอ้าไก่ย่างถูกเผา
ยอดร้านเด็ดวันนี้ขอนำเสนอร้านพระราม9ไก่ย่างที่ถูกยกมาให้เป็นร้านไก่ย่างอันดับหนึ่งของเมืองไทยและด้วยเมนูที่หลากหลายจึงเป็นอีกหนึ่งร้านทางเลือกของคนในย่านพระราม9เริ่มกันที่ตำข้าวโพดเมนูยอดฮิตของสาวๆหลายๆคนได้รสเปรี้ยวหวานทานแล้วต้องติดใจไม่ต้องรอลาบลอยอีกต่อไปเพราะลาบเห็ดรออยู่ตรงหน้านี่แล้วทางร้านเลือกใช้เห็ดภูฐานมาคลุกเคล้ากับน้ำราดรสเด็ดอร่อยจัดจ้านอยากรู้ว่าแซ่บขนาดไหนก็ต้องลองต้มแซ่บกระดูกหมูชามนี้ได้รสชาติหอมหวานน้ำต้มกระดูกบอกเลยว่าแซ่บเวอร์มาถึงเมนูสุดฮอตที่สร้างชื่อให้กับทางร้านก็คงหนีไม่พ้นเมนูไก่ย่างที่มีเคล็ดลับความอร่อยจากการหมักโดยการนำไก่ทั้งตัวมาหมักกับรากผักชีเกลือและพริกไทยเพิ่มความเข้มข้นด้วยซีอิ๊วขาวเห็ดหอมและคลุกเคล้าให้เข้ากันย่างจนสุกเสิร์ฟกับน้ำจิ้มแจ่วและน้ำจิ้มหวานแค่นี้ก็ทำให้ไก่ย่างของทางร้านอร่อยจนคนทั้งประเทศต้องยกนิ้วให้